สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดี ยามเช้านะครับ วันนี้ผมมีเคล็ดลับดีๆ จะมาแนะนำ วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง VPN ตัวหนึ่งนะครับ ที่เรียกว่า V2RAY นะครับ จะใช้คำว่าโปรโตคอล V2RAY นะครับ ก็ได้ เริ่มต้น เรามาดูกันนะครับว่าเราจะหาตัวฟรี VPN ตัวนี้นะครับ แล้วจะติดตั้งได้ยังไงนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เริ่มต้นเลย เพื่อนๆมาที่โคมนะครับ เสร็จแล้วพิมพ์คำว่า VPN จันนะครับ จันทิต จันทิต TIT นะครับ .com VPN จันทิต .com นะครับ เสร็จแล้วก็ค้นหา หน้าตาของตัว VPN จันทิตก็ประมาณนี้นะครับ ในเว็บไซต์นี้นะครับ มีฟรี VPN นะครับ เซิร์ฟเวอร์หลายตัวมากนะครับ ตัวที่เรากำลังพูดถึงตัวนี้นะครับ ชื่อว่า V2RAY นะครับ โดยใช้โปรโตคอลที่เรียกชื่อว่า VREST นะครับ V2RAY นะครับ V2RAY เป็นโปรโตคอลหลัก VREST เป็นโปรโตคอลย่อยนะครับ ก็คือเป็นตัวย่อยอีกทีหนึ่งนะครับ อย่าเพิ่งสับสนนะครับสาเหตุที่ผมแนะนำ V2RAY นะครับ เนื่องจากว่าข้อที่ 1 V2RAY นะครับ มีความยืดหยุ่นสูง ปรับแต่งการตั้งค่าได้หลากหลายนะครับ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 นะครับ ข้อที่ 2 ใช้ในการตั้งค่า VPN รองรับโปรโตคอลย่อยๆต่างๆ เช่น ตัวหลังก็คือ VREST นะครับ หรือว่า VMAS นะครับ VMAS ข้อที่ 3 นะครับ ตัวนี้สามารถหลีกเลี่ยงการบล็อก VPN นะครับ คือค่อนข้างจะมีความยืดหยุ่นสูงสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวผมจะคุยไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าบางทีเพื่อนๆอาจจะยังสับสนว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันคืออะไรยังไงนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือโปรโตคอลตัวหนึ่งนะครับ ที่ใช้ในการตั้งค่า VPN ตัวหลักๆที่เราอาจจะชินกันนะครับ เช่น Open VPN WireGuard นะครับ L2TP นะครับ L2TP IPsec นะครับ แล้วก็ตัว V2RAY นะครับ คือพวกนี้ก็เป็นโปรโตคอลทั้งหมดที่ใช้ในการตั้งค่า VPN นะครับ โอเค เรามาดูกันนิดนึงนะครับว่าฟรี V2RAY นะครับ VREST นะครับ เป็นไงบ้าง ตัวนี้Active ประมาณ 7 วันนะครับ Active up to 7 day ก็คืออยู่ประมาณ 1-7 วันละครับ เพื่อนๆดูข้างล่างมีคำว่า get free V2RAY VREST เพื่อนๆแตะไป แตะปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวผมขอแปลเป็นภาษาไทยเพื่อให้เพื่อนๆง่ายต่อความเข้าใจนะครับ ฟรี V2RAY VREST 52 ประเทศ มีถึง 52 ประเทศนะครับ ตัวนี้มันจะมี 3 option คือใช้สำหรับ Windows นะครับ Android นะครับ 2 ตัวมี 2 option ขออภัย V2RAY สำหรับ Android เพื่อนๆแตะไปเพื่อจะดูว่าแอปตัวไหนที่เราจะใช้นะครับ พอแตะเข้าไปปุ๊บ เพื่อนๆจะเจอแอปตัวหนึ่งที่ชื่อว่า V2RAY NG นะครับ ตัวนี้อยู่ใน Play Store นะครับ Play Store ก็ต้องดาวน์โหลดก่อนนะครับ เพื่อที่จะใช้ตัวฟรี V2RAY นะครับ วิธีการเดี๋ยวกลับมาก่อน วิธีการก็คือว่า ด้านล่างนี้จะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ เพื่อนๆลองอ่านดูนะครับ อันดับแรกเรามาเลือกประเทศนะครับ ว่าอยากจะใช้ประเทศไหน ผมเลือก V2RAY VLESS Japan นะครับ พอเจอประเทศที่เราเลือกเสร็จเพื่อนๆก็แตะเข้าไป แตะเข้าไปปุ๊บ แตะเข้าไปปุ๊บ นะครับ เขาก็จะอธิบายรายละเอียดต่างๆนะครับ ก็ว่ากันไป สิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้เพื่อนๆสังเกต เพื่อนๆจะสังเกตได้ว่าในมือถือผมใช้ตัวโคมนะครับ แต่ว่า จะไม่เห็นโฆษณาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการในการที่จะบล็อกโฆษณาที่โคมนะครับ เพราะว่า เว็บ ตัวนี้นะครับ มีโฆษณาเยอะพอสมควร ถ้าไม่บล็อกเนี่ย เราก็จะดูแล้วลายตามากนะครับ เลือกดูนะครับ ส่วนใหญ่นี่ ใช้งาน 1 วันนะครับ ตัวแรกเนี่ย ญี่ปุ่นตัวแรกใช้งาน 1 วันนะครับ ตัวที่ 2 ใช้งาน 3 วันนะครับ ใช้งาน 3 วัน ตัวที่ 2 นี่ใช้งาน 5 วัน 5 วัน เดี๋ยวผมขอใช้ตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ เอา 3 วันก็พอ นะครับ พอเพื่อนๆเลือกนะครับ วิธีการก็คือว่า เราต้องสร้างชื่อผู้ใช้นะครับ ในการที่จะ ดาวน์โหลดนะครับ ฟรี V2RAY นะครับ เพื่อนๆดูมันจะมีคำว่าสร้างชื่อผู้ใช้ V2RAY VLESS เพื่อนๆแตะไป นะครับ พอแตะไปปุ๊บ มันก็จะอธิบายขั้นตอนนะครับ ว่าวิธีสร้าง VPN ด้วย 4 ขั้นตอนนะครับ ก็เป็นการสร้างบัญชีก่อนนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการ เพื่อนๆพิมพ์ชื่อผู้ใช้ นะครับ ผมใช้คำว่า แจ็ค168นะครับ พอพิมพ์เสร็จปุ๊บ มาแตะ ช่อง I am not robot นะครับ พอแตะปุ๊บ โอเค ข้างล่างมีหัวข้อว่าสร้างชื่อผู้ใช้ V2RAY นะครับ เพื่อนๆแตะ เสร็จปุ๊บมันจะมีข้อความว่า พอ เราลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยนะครับก็จะมีคำว่าขอแสดงความยินดีสร้างบัญชี V2RAY VRAID ของคุณสำเร็จแล้ว ปุ๊บ เพื่อนๆก็ดูข้างล่างนะครับมาดูข้างล่าง มันก็จะมีนะครับ มีหัวข้อที่เรียกว่า ลิงก์นะครับ ด้านหลังมีคำว่าคัดลอกลิงก์คัดลอกลิงก์นะครับ แล้วก็ด้านล่างนี้จะมีคำว่า Home Host Server นะครับ Host Server VRAID นะครับ เพื่อนๆดูมันจะมีหัวข้อว่า VRAID WS กับ TLS นะครับตัวแรกเนี่ย เพื่อนๆสังเกตนะครับมันมีคำว่า link มีคำว่า VRAID WS กับ TLS ตัวนี้ใช้กับงานที่เหมาะกับความปลอดภัยสูงนะครับตัวแรกเนี่ย เหมาะกับความปลอดภัยสูงเพื่อนๆแตะคัดลอกลิงก์นะครับ โอเค เสร็จปุ๊บ ตัวล่างนะครับ ตัวล่างเนี่ย ใช้นะครับสำหรับ งานทั่วๆไปนะครับตัวแรกเนี่ยเหมาะ กับ งานที่มีความปลอดภัยสูงเสร็จแล้วพอเราคัดลอกลิงก์เสร็จปั๊บ เรามาที่แอปนะครับแอปเมื่อสักครู่เนี่ย V2RAY NG นะครับเพื่อนๆแตะไปปุ๊บ หน้าแรกเนี่ย ด้านบนมันจะมีเครื่องหมายบวกนะครับ มีเครื่องหมายบวก เพื่อนๆแตะไป พอแตะปุ๊บ มาดูคำว่า import config from clipboard นะครับก็แตะเลย พอแตะปุ๊บมันจะมีข้อความขึ้นมาว่า Jack 168 VPN จันทิต .com นะครับ ด้านล่างนะครับ จะ มีเครื่องหมาย Pay นะครับ พอเราแตะปุ๊บ คือด้านขวาเนี่ยมันจะมี Pay นะครับมีวงกลมและมี Pay ด้านซ้าย มันจะมีคำว่า not connect พอเราแตะ Pay นะครับ มันก็จะ connect นะครับ ด้านบนก็จะมีรูปกุญแจนะครับเท่านี้ เราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อนะครับ ได้เรียบร้อยนะครับโอเควิธีการง่ายๆมีเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวเรากลับไปนะครับกลับไปนิดนึง ผมจะแนะนำวิธีการบล็อกโฆษณาแบบง่ายๆนะครับแล้วก็เห็นผล มากกว่า 90% วิธีการนะครับ ในการที่จะตั้งค่า HTTPS นะครับของ dnsadguard.com เพื่อนๆพิมพ์คำว่า https of DNS AdGuard นะครับ หลังจากนั้นก็ ค้นหา แล้วไปหาคำว่า no DNS provider AdGuard DNS นะครับ knowledge base นะครับ เจอเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆแตะไป เสร็จปุ๊บนะครับ ไปหาหัวข้อที่เรียกว่า DNS บน HTTPS นะครับ DNS บน HTTPS นะครับ มันจะมีหลายหัวข้อมากนะครับ จะมีของ IPv4 over LTL นะครับ ก็มีไล่ไปเรื่อยๆ มีทุกรายการนะครับ เราก็ copy HTTPS นะครับ ตัวนี้ คัดลอกเลยนะครับ ตัวนี้คัดลอกเลย คัดลอก เสร็จปุ๊บ ไปที่ 3 จุดด้านบนนะครับ เพื่อนๆแตะ เสร็จแล้วไปหาคำว่าการตั้งค่า เสร็จแล้วไปหาคำว่าความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัว เสร็จแล้วไปหาคำว่า ใช้ DNS ที่ปลอดภัยนะครับ ก็แตะไปเลย มันจะมี 2 หัวข้อ หัวข้อแรกคือใช้ผู้ให้บริการปัจจุบันนะครับ อันที่ 2 เลือกผู้ให้บริการอื่นนะครับ ด้านหลังมันมีสามเหลี่ยม เพื่อนๆแตะ พอแตะปุ๊บมันจะมี 5 หัวข้อ หัวข้อที่ 1 คือ ที่กำหนดเองนะครับ ส่วน 4 ตัวด้านล่างจะเป็นDNS นะครับที่ เขาฟิกมานะครับ เพื่อนๆแตะที่กำหนดเอง เสร็จแล้วก็ วาง ที่เราก๊อปมานะครับ เสร็จปั๊บ เราก็แตะกลับมา พอกลับมาปุ๊บเพื่อนๆจะเห็นคำว่า HTTPS DNS AdGuard นะครับ แล้วก็ dns.com เท่านี้นะครับเพื่อนๆก็เซต ตัว ปิดโฆษณาที่เรียกว่า DNS AdGuard ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ หวังว่าวันนี้เพื่อนๆคงได้เคล็ดลับดีๆนะครับนี้เพื่อนๆคงได้ เคล็ดลับดีๆในการตั้งค่า V2RAY นะครับ พร้อมทั้งวิธีการบล็อกโฆษณาที่โคม โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ สวัสดียามเช้านะครับ